อัปเดตโครงการคนละครึ่งรอบ 3 เตรียมกดรับสิทธิ์ได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 23 เมษายน 2564 นะครับวันนี้ก็จะมีการอัปเดตโครงการคนละครึ่งรอบ 3 เตรียมกดรับสิทธิ์และล่าสุดรองนายกเศรษฐกิจนะครับเตรียมคลอดแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมเยียวยาโควิดระลอก 3 โดยสามารถกดปุ่มรับสิทธิ์นะครับเพื่อดึงเงินคนที่มีเงินเก็บมาใช้จ่ายพร้อมทั้งเตรียมเงินนะครับรับมือระบาดระลอกใหม่อีกด้วย เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกทีมเศรษฐกิจหารือถึงมาตรการเยียวยาประชาชนที่จะได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 3 การเปิดประเทศโดยมีภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องรวมถึงรายงานความคืบหน้าที่จะดึงดูดนักลงทุนซึ่งมีผู้ที่ลงทุนสนใจยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ว่าการเปิดประเทศโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตยังเป็นไปตามกำหนดเดิมคือวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ซึ่งความต้องการนักท่องเที่ยวยังมีความต้องการมาเที่ยวภูเก็ตเพราะยังอยู่ในเป้าหมายด้านนายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าการระบาดของโควิด -19 รอบนี้ยังไม่ส่งผลกระทบและเชื่อมั่นในประเทศไทยและจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นจะค่อยๆลดลงไปส่วนมาตรการการกระตุ้นการลงทุนจะออกมาเป็นแพ็กเกจนะครับประมาณเดือนพฤษภาคมและจะเริ่มนะครับมาตรการได้ในเดือนมิถุนายนอาทิโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เราเที่ยวด้วยกันโดยจะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งให้กดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้รวมถึงยังมีพระราชกำหนดพรก.เงินกู้สินเชื่อฟื้นฟูและทรัพย์พักหนี้วงเงิน 3. แสนล้านบาทนะครับนอกจากนี้ยังมีมาตรการใหม่เพื่อสนับสนุนให้คนที่มีเงินออมที่มีอยู่ประมาณ 6-7 แสนล้านบาทให้ออกมาใช้จ่ายอยู่ในระหว่างกระทรวงการคลังคิดมาตรการอยู่ มาตรการที่จะออกมานี้ไม่ต้องแข่งให้คนที่เคยรับสิทธิ์มาตรการของรัฐบาลอยู่แล้วกดรับสิทธิ์ยืนยันคนมีเงินก็จะได้ใช้เงินให้เต็มที่ด้วยจะได้ไม่ต้องไปแย่งโครงการคนละครึ่งนะครับนายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวว่าส่วนเรื่องงบประมาณมีเพียงพอประมาณ 200,000 ล้านบาทนั้นอย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับว่าการแพร่ระบาดจะมีรอบใหม่เกิดขึ้นอีกหรือไม่แต่ถ้างบประมาณไม่พอต้องใช้งบประมาณจำนวนมากก็ต้องเตรียม แล้วการลงทะเบียนคนละครึ่งพร้อมบัตรคนจน ด้านนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และกระทรวงพลังงานได้กล่าวถึงมาตรการการกระตุ้นผู้บริโภคในประเทศว่า อาจจะต้องมีอาทิมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งยังมีงบประมาณจากเงินกู้ 200,000 ล้านบาท ยังมีเงินอีก 200,000 ล้านบาท ไม่ได้บอกว่าจะเลิกใช้คนละครึ่งเฟส 2 ให้หมดก่อน เดี๋ยวมีโครงการม.33 เรารักกันให้อีก หลังเดือนพฤษภาคม คงจะมีอะไรเพิ่มเติมติดตามอยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องห่วง เมนูผมไม่เยอะ นายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวว่าต้องให้เห็นเบนฟิตของมันว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเยียวยา เพราะอีกหน่อยการบริหารการจัดการเรื่องงบประมาณในส่วนช่วยเหลือของประชาชน มีวิธีการไปช่วยตรง ไม่ต้องไปอ้อมค้อมผ่านหน่วยงาน ซึ่งทำให้มีความไม่ชัดเจนไม่แน่นอน แม้กระทั่งบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขบวนการคัดเลือกยังไม่สมบูรณ์ เพราะยังมีคนที่ตกหล่นพอสมควร สะท้อนได้จากคนที่มารับบัตรพิเศษ หรือใช้บัตรประชาชนทำให้ต้องหาทางแก้ไขนำไปสู่การลงทะเบียนระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไป